ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ StoriesTH นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปซื้อซิมเน็ตใช้กันครับ ซิมเน็ตนะครับ หรือที่หลายคนเรียกว่าซิมเทพเนี่ยนะครับ ถูกออกแบบมามีแพ็กเกจเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งเป็นซิมรายปีนะครับ จ่ายครั้งเดียวก็เล่นได้ หนึ่ง ปีนะครับ หรือว่า สิบสอง เดือนนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีทั้ง สาม ค่ายด้วยกันนะครับ dtac AIS ทู นะครับ ก็รายละเอียดนะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ หรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็คลิกมานะครับ จะมาพบกับหน้านี้เลยครับ หน้าเดียวกับที่ผมกำลังให้คุณผู้ชมได้ดูกันบนจอเนี่ยนะครับ พอเปิดออกมาแล้วนะครับ เขาก็จะเขียนไว้เลยนะครับว่าซิมเทพรายปีครับ ถูกที่สุด ครบที่สุดนะครับ ซิมเทพ ซิมรายปี ซิมเทพ ทู ดี แท็ก AIS Turbo ซิมทอ Fast เจ็ดสิบ จี บี โทรฟรี เน็ตไม่อั้นครับ ก็จะมีราคาแตกต่างกันไปนะครับ ร้านนี้เนี่ยนะครับซิมเหล่านี้เนี่ยถูกขายไปแล้วกว่า สามหมื่น กว่าชิ้นนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ เป็นร้านขายดีประจำสัปดาห์ ขายดีอันดับที่ สาม ในหมวดซิมเทพนะเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เอาละครับก็เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพที่เขาทำไว้นะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดนะครับ เนี่ยนะครับ ครบทุกค่ายใช้งานได้จริงนะครับ มีทั้ง สาม ค่ายด้วยกันนะครับ ซิมรายปีจ่ายครั้งเดียวใช้ได้ หนึ่ง ปีนะครับ เอ เอส ก็มีนะครับ เน็ต สิบ เมกนะ บวกโทรฟรีนะ อ่า หนึ่งร้อย จี บี ต่อเดือนเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ คือเน็ตอินเทอร์เน็ต สิบ เมกด้วยกันนะครับ ซิมเทพ ดี แท็ก นะ ตรงนี้ก็มีเน็ตไม่อั้นบวกโทรฟรีนะครับ เน็ต สิบ เมกไม่อั้นนาน สิบสอง เดือนนะครับ โทรฟรีในเครือข่ายนะครับ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นของ True ครับ ซิมเทพธอร์นะ เน็ตไม่อั้นบวกโทรฟรี True ครับ สิบ เมกไม่อั้นนาน สิบสอง เดือนโทรฟรีในเครือข่าย ก็จะมีมากมายหลายแบบเลยนะครับ ซิมเทพเทอร์โบนะ นี่ก็เป็นเน็ตเต็มสปีดโทรไม่อั้นครับ ใช้เน็ตได้ หกสิบ จี บี ต่อเดือนนะครับ นาน สิบสอง เดือน แล้วก็โทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ เป็นของ ดี แท็ก นะครับ ซิมเทพ infinity นะ เน็ตไม่อั้นบวกโทรฟรีไม่อั้นครับ เน็ต สี่ เอ็ม บี พี เอส นะครับ หรือว่า สี่ เมกนะครับ ไม่อั้นนาน สิบสอง เดือน โทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ เขาเขียนไว้แบบนั้นนะ ซิมเทพ Fast เจ็ดสิบ เป็นของ True นะครับ เน็ตเต็มสปีดบวกโทรไม่อั้น เต็มสปีด เจ็ดสิบ จี บี ต่อเดือน นาน สิบสอง เดือน โทรฟรีในเครือข่ายนะครับ ซิมเทพ ดี แท็ก นะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ซิมเทพเทอร์โบเนี่ยน่าสนใจเหมือนกัน โอ้ความเร็วอินเทอร์เน็ตหนึ่งร้อยเมกเลยนะครับ ใช้ได้หกสิบกิกต่อเดือนนะครับ อืมสำหรับผู้ชมก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดกันได้นะครับ เพราะว่าแต่ละซิมแต่ละค่ายเนี่ยก็จะมีแพ็กเกจ มีโปรโมชั่นไม่เหมือนกันนะครับ อย่างซิมเทพ Fast เจ็ดสิบ ตรงนี้เนี่ย ความเร็วอินเทอร์เน็ตสูงสุด สามร้อย เอ็ม บี พี เอส นะครับ ใช้ได้ เจ็ดสิบ จี บี ต่อเดือนนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ เอาไว้เปิด YouTube ดูหรือว่าดู Netflix อะไรแบบนี้ ผมว่ามันลื่นนะครับ พอเลื่อนลงมานะครับก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะ ตรงนี้นะครับก็จะมีหน้าสั่งซื้อนะครับ แล้วเขาก็จะมีช้อยให้เลือกนะครับ ว่าคุณจะซื้อแบบไหนนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างซิมเทพ ดีแท็ก หนึ่งปีเนี่ยเขาขายอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตกเฉลี่ยแล้วเดือนละไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ อืม ถือว่าถูกมากเลยนะครับ เดือนละร้อยกว่าบาทเองนะครับ ถ้าเฉลี่ย สิบสอง เดือนนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกหาใช้กันได้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า ถูกซื้อกันไปแล้วเยอะมากนะครับ คนใช้นิยมใช้กันเยอะมากนะครับ อพอเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เขาก็จะเขียนรายละเอียดร้านค้าเกี่ยวกับ เป็นรายละเอียดคุณสมบัติของซิมต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ วิธีการยืนยันอะไรลงทะเบียนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องสอบถามร้านค้าสอบถามผู้ขายก่อนนะครับ พอเลื่อนลงมาก็จะเป็นเกี่ยวกับรีวิวสินค้านะครับ ก็ถือว่า ห้าดาวเยอะมากนะครับ นี่เป็นรีวิวต่างๆนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นร้านค้าซิมที่แนะนำให้คุณผู้ชมได้ ไปหาซื้อหาใช้กันนะครับ ซึ่งผมเองผมก็ใช้อยู่นะครับ เวลาออกไปนอกบ้านอะไรเงี้ย เราไม่ต้องมาห่วงเรื่องว่า <laughs> เราเติมเน็ตหรือยังเลยแบบนี้ ก็คือว่าเราซื้อมาแล้วเนี่ยมันจะใช้ได้ยาวๆไปเลยหนึ่งปีสิบสองเดือนนะครับ ลงทะเบียนอะไรแล้วก็ใช้ไปเลยครับ ลืมเลยใช้จนลืมนะครับ นี่ก็เป็นร้านค้าที่ผมแนะนำหนึ่งร้านนะครับ หรือว่าจะไปดูที่ร้านอื่นๆก็คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะเดี๋ยวทำคลิปแยกย่อยไปให้คุณผู้ชมได้ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ยังไงถ้าสนใจซื้อซิมเน็ตไว้ใช้งานนะครับ ก็ดูที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ